สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูบ้านสวนลุงสืบกันนะ ตอนนี้สวนยางนะคะ สวนยางลุงสืบ สวนยางลุงสืบมีอะไรบ้างคะ มีต้นยางนะคะ มีอะไรอีกคะ ต้นกล้วย อันนี้อะไรเอ่ย โรบัสต้า โรบัสต้า ตัวนี้นะคะ ปลูกแซมสวนยางนะคะ ได้อายุได้ประมาณ1ปีแล้ว ไปซื้อต้นกล้าโรบัสต้ามา เขาบอกว่า2ปีก็น่าจะเก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะ ตอนนี้1ปีละ ต่ออีก1ปีดูซิว่าจะมีผลผลิตให้เราได้ไหม เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เดินตามรอยพ่อ สวนยางมีอะไรเพิ่มอีกคะ ต้นกล้วยให้ผลแล้วนะคะ ต้นยางส่วนนี้มีอายุได้ประมาณ5ปีได้ละ อีก2ปีน่าจะกรีดได้นะคะ เนื้อที่ประมาณ7ไร่นะคะ สวนยางแซมด้วยต้นกาแฟโรบัสต้าเขียวชอุ่มเลย เย็นสบายด้วยค่ะ วันนี้อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่ โอ้ย ต้นกาแฟ ตัวอะไรกินเนี่ย ตัวอะไรกินใบมันเนี่ย อันนี้ทำไมใบเป็นแบบนี้ เหลืองเหลืองเขียวเขียว ใครพอจะรู้บ้างคะ แนะนำได้นะคะ ต้นกาแฟโรบัสต้า เราต้องใช้อะไรกำจัดแมลง โอ้ย แมลงกินใบกาแฟ อันนี้แตกยอดใหม่ ใบก็เหลืองๆเขียวๆ มีแมงเจาะด้วย อันนี้จะพยายามไม่ใช้สารเคมีนะคะ จะปลูกตามธรรมชาติ ดูแลใส่อินทรีย์ ปุ๋ย มี ต้นยาง มีโรบัสต้า มีพื้นที่ว่าง จะปลูกอะไรได้อีก โอเค วันนี้เรามาชม บ้านสวนลุงสืบกัน ครั้งแรกเลยนะคะ ที่อัดวิดีโอแบบนี้ ไว้มีโอกาส จะมาเที่ยวสวนลุงสืบ ใหม่นะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ